สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำนะครับผม แล้วก็รีวิวนะครับ พระ กริ่งเฉลิมพลนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539 รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับ องค์นี้นะครับก็เป็นเนื้อเงินนะครับผม มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ องค์นี้ได้มาสดๆใหม่ๆเลยนะครับผมจาก อำเภอสันทรายนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีกล่องเดิมพร้อม สภาพสวยมากนะครับองค์นี้ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี 28 ธันวาคม ปี 39 นะครับ เจตนานะครับในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาในการสร้างดีมากๆนะครับผม แล้วก็ศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรี นะครับ กริ่งเฉลิมพลรุ่น2ของทางวัดช้างให้นะครับ รุ่นแรกเนี่ยจะเป็นปีพ.ศ. 2505 นะครับ ปี 39 รุ่นสร้างโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นรุ่น2นะครับผม แล้วก็ตอนนี้เป็นพระยอดนิยมยุคกลางนะครับผม ของสายหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ รุ่นสร้างโรงพยาบาลนะครับจะมีสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับผม4พิมพ์นะครับ เตารีดพิมพ์เล็กเตารีดพิมพ์กลางเตารีดพิมพ์ใหญ่แล้วก็กริ่งเฉลิมพลนะครับ กริ่งเฉลิมพลแบบนี้นะครับมีสร้าง ด้วยกันทั้งหมดนะครับผม5เนื้อนะครับ ก็คือเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ เนื้อเงินเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองคำจะรันนะครับเขาเรียกว่ารันหมายเลข กำกับทุกองค์นะครับผม องค์นี้ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ พระเนื้อเงินเนี่ย นะครับกริ่งเฉลิมพลก้นนาคนะครับเนื้อเงินเนี่ย สร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ 4,999 องค์เท่านั้นนะครับผม ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ กำลังเก็บเลยนะครับผมพระแบบนี้เนี่ย มีหมุนเวียนในตลาดพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่มากจนเกินไปในอนาคตนะครับ ก็เรียกได้ว่าราคาเนี่ยสามารถขยับได้อีกเยอะนะครับผม พิธีการปลุกเสกนะครับปลุกเสกที่ วัดช้างให้นะครับผมโดยมีท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว เป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกมีเกจิคณาจารย์แดนใต้นะครับ ร่วมปลุกเสกมากมายครับข้างเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ ก็ครบองค์ประกอบในการเก็บพระนะครับ เจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่แล้วก็องค์นี้เป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับผม ก็เป็นเนื้อเงิน ก้นนาคนะครับเป็นพระกิ่งนะครับผม เดี๋ยว ผมจะหยิบออกมาให้ชมนะครับ องค์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับขนาดกำลังแฝนเลย กล่องแน่นมากนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ชม องค์นี้เป็นเนื้อเงินที่สวยมาก อีกหนึ่งองค์นะครับผิวดีมากเลยผิวแบบ เตารีดที่ผม นำไปเลี่ยมทองยกซุ้มมาเลยนะครับ ผิวสวยผิวดีมากนะครับผิวเดิมนะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นพระ สวยผิวเกรด A นะครับ องค์นี้ก็เป็น1ใน 4,999 องค์นะครับ บัวนะครับ ฐานบัว เรียบร้อยนะครับ แขน เรียบร้อยนะครับ น้ำเต้าสังคติจีวร นิ้วเท้าติดชัดนะครับ มือติดชัด ด้านข้าง สวยเรียบร้อยนะครับเม็ดพระศกเด้งๆ ด้านหลังหล่อเต็มนะครับ เท้านี้อยู่ในเกณฑ์ สวยมากนะครับอีกหนึ่งองค์เลยนะครับผม ฝั่งนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูที่หน้าตากันนะครับผม มีลักยิ้มนะครับเม็ดพระศกเด้งๆ หน้ายิ้มเลยนะครับ พระนี้เป็นพระสวยผิวเดิมนะครับก็ อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆจำเนื้อให้ได้ด้วยนะครับพระรุ่นนี้มีปลอมทุกพิมพ์ทุกเนื้อนะครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินกริ่งเฉลิมพลก็ดูเนื้อแล้วก็จำเนื้อด้วยนะครับ จำเนื้อให้ได้นะครับ เนื้อได้พิมพ์พระได้นะครับ หลักยิ้มตำหนิต่างๆความเก่าของมีนะครับผม ก็อายุพระก็เกือบๆ30 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นพระกิ่งนะครับก้นนาค กิ่งเนี่ยดังนะครับ พระเป็นพระหล่อ เมื่อหล่อเสร็จนะครับเขาก็จะแต่งด้วยตะไบนะครับเบอร์ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลคล้ายๆชาๆแบบนี้เนี่ย นี่คืออุดนาคนะครับผม กิ่งก้นนาคนะครับเนื้อเงินก้นนาคแล้วก็องค์นี้เนี่ย โค้ดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นองค์ครูนะครับอีกหนึ่งองค์เลย28 ธันวาคมปี39โค้ดเถาะมหาพรหม ชัดๆนะครับแบบนี้ วัดช้างให้ชัดๆนะครับ โค้ดตัวนี้เราจะเห็นในโค้ดทองคำนะครับผม โค้ดมีด้วยกันทั้งหมด4ชุดนะครับ พระสวยหล่อเต็มกิ่งดังมีกล่องเดิมนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเก็บองค์นี้ไปก็ไม่ผิดหวังนะครับ เป็นพระแท้ที่ดูง่ายๆนะครับ คาถาของการเล่นพระนะครับ ดูง่ายเท่านั้นนะครับผมสำหรับของผมนะครับ ก้ำกึ่งถึงแม้ว่าจะแท้นะครับแต่ว่า ดูก้ำกึ่งผมก็จะไม่เล่นนะครับผม เป็นพระเล่นยากก็จะไม่เล่นนะครับมีโอกาสเลือกก็ต้องเลือกนะครับผม ก็นะครับสำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมองค์นี้ผมเปิดราคานะครับไว้ที่ 9,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับ 098-8541366 เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีก มากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ